Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อวยพรตัวเองด้วยครับ
ขออวยพรให้น้องซานิของเรานะครับ สวยวันสวยคืนนะครับ ขอให้มีความสามารถสุดยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของประชาชนตลอดไปนะครับ จากพี่ๆ ETC และทุกคนนะครับ
Happy birthday to you.
ซานี่ ซานี่
ขอให้